สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เดวิลฟันธงชัยชนะมหาศาลของปืนใหญ่คือหมัดน็อกที่ส่งหัวใจลิเวอร์พูลจมดิ่ง มันมาอีกแล้วพอมันน้องมันมาอีกแล้วจะแม่นมึงบานใจคักเนาะบักเนวิน แก้วด้วยเนวิลนะครับฟันธงประตูชัยทดเจ็บปืนใหญ่มหาศาลพอที่จะบีบหัวใจลิเวอร์พูล แกลเนวิลนะครับกูรูหนังชื่อดังประกาศกล่าวชัยชนะพลิกนรกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของอาร์เซนอลเหนือนิวคาสเซิลคือชัยชนะที่ใหญ่มหาศาลและเป็นเหมือนหมัดฮุกที่ส่งตรงถึงหัวใจของคู่แข่งลุ้นแชมป์อย่างลิเวอร์พูลพร้อมชี้ว่านี่คือสปิริตของทีมที่จะเป็นแชมป์ที่แท้จริง พลิกนรกทดเจ็บบทพิสูจน์แชมเปี้ยนณสังเวียนแข้งเซนต์เจมส์พาร์คนะครับที่ขึ้นชื่อว่าโหดหินที่สุดแห่งหนึ่ง เมื่อเข็มนาฬิกาเดินเข้าสู่10 นาทีสุดท้ายทัพปืนใหญ่ตกเป็นรอง 1-0 แล้วดูเหมือนว่าจะต้องกลับบ้านมือเปล่าอีกครั้งแต่แล้วช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์จิตใจของทีมแชมป์ก็เริ่มต้นขึ้น เนวิลซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกมในเกมนี้ตะโกนลั่นสตูดิโอทันทีที่อาร์เซนอลตีเสมอว่า ทีมที่จะเป็นแชมป์พวกเขาไม่หยุดแค่นี้พวกเขาต้องเดินหน้าล่าชัยชนะนี่คือเวลาที่ต้องเข้าตะครุบคู่แข่งให้ตายคาที่และลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าก็ทำตามนั้น ก็สู่นาทีที่ 90+6 จากลูกเตะมุมของมาร์ตินโอเดนกาบอลลอยโค้งเข้าหัวกาเบรียลมาร์กาเดสที่ทะยานขึ้นโขกเต็มกะโหลกส่งบอลพุ่งเสียบตะข่ายชนิดที่นิกโป๊ปได้แต่ป้องกันด้วยสายตาอาร์เซนอลพลิกกลับมาชนะ 2-1 อย่างเหลือเชื่อ บทวิเคราะห์จากตำนาน ชัยชนะที่ใหญ่เกินกว่า3แต้มนี่คือความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่มากแม้จะเพิ่งอยู่ในเดือนกันยายนแต่ในวิเคราะห์ด้วยความตื่นเต้นเรากำลังดูทีมที่เคยถูกวิจารณ์ว่าไม่กล้าเสี่ยงแต่พวกเขากลับทำมันได้ในสนามที่ยากที่สุด สัปดาห์ก่อนอาร์เตต้ายังเหมือนเหยียบเบรกแต่เกมนี้เขาโยนทุกอย่างทิ้งไปแล้วเดินหน้าลุยแหลก และมันก็ได้ผล แรงสั่นสะเทือนไปถึงแอนฟิลด์เนวิลชี้ว่าผลลัพธ์นี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพจิตใจของลิเวอร์พูลที่เพิ่งพลาดท่าพ่ายคริสตัลพาเลซ 2-1 มามันมาดเชื่อผมเถอะนักเตะลิเวอร์พูลที่นั่งดูเกมนี้อยู่ที่บ้านหัวใจของพวกเขาต้องจมดิ่งลงไปอย่างแน่นอน ชัยชนะสุดดราม่าครั้งนี้ไม่เพียงทำให้อาร์เซนอลไล่จี้ลิเวอร์พูลเหลือเพียง2คะแนนแต่มันคือการส่งสารท้ารบที่แสดงเห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจและดีเอ็นเอที่ไม่ยอมแพ้ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่สุดของทีมจะก้าวไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก โอ้ย บักปอบเงยจมดิ่งอันหัวใจลิเวอร์พูลสิจมดิ่งเพิ่นว่ามึงสิมาเกี่ยวหยังกับพวกกูกูนอนกินตำบักหุ่งแซ่บๆอยู่บ้านอยู่บักปอบมึงเอ้ยกูยังนำอยู่บักหามึงเอ้ยมึงตารางคะแนนแน่บักเน้นเวน เสียงกระหึ่มแอนฟิลด์แฟนหงส์สุดทนเรียกร้องเคียซ่ายึดตัวจริงชี้ซาร่าก็ drop ได้ ท่ามกลางความผิดหวังจากเกมพ่ายคริสตัลพาเลซนะครับกับมีแสงสว่างหนึ่งเดียวที่ฉายแววเด่นออกมานั่นคือฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงของเฟเดริโก เคียซ่าที่ทำให้ตอนนี้เสียงเรียกร้องจากเหล่านะครับ ให้เขายึดตำแหน่ง 11 ตัวจริง กำลังดังกระหึ่มขึ้นกว่าครั้งไหนๆ ฟอร์มที่ปฏิเสธไม่ได้สถิติฟ้องด้วยตัวเอง ขณะที่ฤดูกาลก่อนเคียซ่าต้องรอถึงกลางเดือนมกราคมกว่าจะได้ลงเล่นครบ 6 นัด แต่ซีซั่นนี้เขาทำได้ตั้งแต่ยังไม่สิ้นเดือนกันยายนพร้อมผลงานสุดจับต้องได้2ประตูกับอีก2แอสซิสต์พิสูจน์เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่ตัวสำรองธรรมดาแต่คือ game changer ที่ทีมกำลังต้องการ ในเกมที่เซลเฮิร์สพาร์คปีอิตาลีรายนี้ได้ลงมาสร้างความแตกต่างและจุดประกายความหวังให้กับทีมอย่างชัดเจนก่อนที่ความพยายามทั้งหมดจะพังทลายลงเพราะเกมรับผิดพลาด โซเชียลลุกเป็นไฟเดอะคัพส่งสารถึงสล็อต เกมนี้ไม่ใช่แค่ฟอร์มในสนามนะครับแต่โลกออนไลน์แฟนบอลลิเวอร์พูลต่างพร้อมใจกันออกมาตั้งคำถามถึงการตัดสินใจของอาร์เนอ สล็อตและเรียกร้องถึงความยุติธรรมให้กับเคียซ่าอย่างเผ็ดร้อนเช่น ถึงเวลาแล้วที่ต้องวัดกันที่ฟอร์มไม่ใช่ชื่อเสียงเคียซ่าสมควรเป็นตัวจริงทุกประการและซาร่าก็ไม่ใช่คนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกไม่ได้ เขาต้องทำดีแค่ไหนอีกถึงจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงโมซาร่าฟอร์มตกมาทั้งซีซั่นกาโปก็เล่นได้มิติเดียวส่วนเวียดก็เงียบไปเลย แค่ 20 นาทีที่เคียซ่าลงมาเขาสร้าง Impact ได้มากกว่ากาโปทำตลอด 45 นาทีเสียอีกเขาพิสูจน์ให้สล็อตเห็นแล้วว่าสมควรได้รับความไว้วางใจ คำท้าจากเคียซ่าและการตัดสินใจครั้งสำคัญ ตัวของเคียซ่าเองก็เพิ่งประกาศกร้าวหลังเกมชนะเซาท์แฮมป์ตันว่าเขาต้องการการแข่งขันและรู้สึกดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจการที่ชื่อของเขาถูกใส่เข้าไปในทีมชุดลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยิ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับเวทีใหญ่ อาร์เนอ สล็อตแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาไม่กลัวที่จะหมุนเวียนผู้เล่นคำถามสำคัญจึงอยู่ที่ว่าเขาจะกล้าพอที่จะให้รางวัลนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดอย่างเกียซ่าด้วยตำแหน่งตัวจริงในเกมสำคัญที่กำลังจะมาถึงนี้หรือไม่ โอ้ยกะกาดอปซาลาเนี่ยฟอร์มมันก็หายอีหลีล่ะพี่น้องเอ่ย สถิติไม่เคยโกหกลิเวอร์พูลค้นพบอาวุธลับทางฝั่งซ้ายเคียซ่าพร้อมท้าชิงตำแหน่งกัปโป สถิติฟ้องลิเวอร์พูลค้นพบอาวุธลับชิ้นใหม่นะครับเคียซ่าเกิดมาเพื่อเป็นปีกซ้ายเพชฌฆาต ขณะที่อาร์เนอ สล็อตกำลังสนุกกับการทดลองแทคติกใหม่ๆดูเหมือนว่าเขาอาจมีไพ่เด็ดอยู่ในมือโดยไม่รู้ตัว เฟเดริโก เคียซ่าปีกชาวอิตาลีที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักไม่เพียงแต่เป็นตัวแทนของโมซาลาห์แต่สถิติบ่งชี้ว่าตำแหน่งที่อันตรายที่สุดของเขาคือปีกซ้ายและเขาพร้อมแล้วที่จะเป็นคำตอบของทีมในยามที่โคดี้ กัปโปไม่พร้อมลงสนาม ภารกิจค้นหาตัวแทนกัปโปที่ไว้ใจได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าโคดี้ กัปโป คือเบอร์หนึ่งในตำแหน่งปีกซ้ายของลิเวอร์พูล แต่ปัญหาคือทีมยังขาดตัวตายตัวแทนที่มีคุณภาพในวันที่ดาวเตะดัชแมนมีปัญหาความฟิต เหมือนในเกมล่าสุดที่เขาไม่สามารถออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้การมีตัวเลือกที่ไว้ใจได้จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งและดูเหมือนว่าคำตอบนั้นจะอยู่ตรงหน้ามาโดยตลอด คำตอบที่ชื่อเฟเดริโก เคียซ่า ลืมภาพปีกขวาไปก่อนเฟเดริโก เคียซ่ากำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรงที่สุดเขาใช้เวลาในสนามซีซั่นนี้เพียง 153 นาทีแต่กลับระเบิดฟอร์มสุดโหดด้วยการยิงไปแล้ว2ลูกกับอีก2อาซิสต์ ซึ่งเป็นผลงานที่แซงหน้าสถิติของตัวเองตลอดทั้งฤดูกาลที่แล้วไปเป็นที่ลงหน่อยแล้ว ความมั่นใจของเขากำลังพุ่งสูงถึงขีดสุด สถิติยืนยัน ซ้ายสั่งตาย คือตำแหน่งที่ดีที่สุด แม้ตำแหน่งตามธรรมชาติของเขาคือปีกขวาแต่ข้อมูลเชิงลึกจากวูสกอร์เปิดเผยความจริงที่น่าทึ่ง ตลอดอาชีพค้าแข้งเมื่อเคียซ่าถูกส่งลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย เขากลับมีประสิทธิภาพสูงที่สุดอย่างชัดเจน ค่าเฉลี่ยประตูและอาซิสต์ต่อ 90 นาทีในตำแหน่งปีกซ้ายอยู่ที่ 0.56 ซึ่งสูงสุด ค่าเฉลี่ยประตูและอาซิสต์ต่อ 90 นาทีในตำแหน่งปีกขวาอยู่ที่ 0.38 ค่าเฉลี่ยประตูและอาซิสต์ต่อ 90 นาทีสำหรับตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำอยู่ที่ 0.47 ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับและมันถูกตอกย้ำอีกครั้งในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่เขาถูกโยกไปเล่นทางฝั่งซ้ายช่วงสั้นๆก่อนที่จะยิงประตูชัยได้อย่างสวยงาม ในเมื่อปีอิตาเลียนรายนี้ได้สลัดปัญหาการบาดเจ็บทิ้งไปจนหมดสิ้นและกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีที่สุดประกอบกับสถิติที่ตะโกนออกมาว่าฝั่งซ้ายคือตำแหน่งที่อันตรายที่สุดของเขาคำถามจึงไม่ใช่ว่าอาร์เนอ สล็อต ควรจะลองเขาในตำแหน่งนี้หรือไม่แต่เป็นเมื่อไหร่ที่เขาจะได้ปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงออกมา วิกฤตฟอร์มเวียดโดนตำนานสับเละถอยหลังลงคลองจี้สล็อตรับด่วนเกมชนเชลซี หลังความพ่ายแพ้สุดช็อกนัดแรกของฤดูกาลต่อคริสตัลพาเลซ 2-1 พายุลูกใหญ่ก็ได้พัดเข้าใส่แคมป์ลิเวอร์พูลเต็มๆโดยเป้าวิจารณ์พุ่งตรงไปที่ฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งที่ฟอร์มยังคงน่าผิดหวังอย่างรุนแรงจนทำให้ตำนานอย่างโทนี่คาสริโนถึงกับออกมาจี้ให้สล็อตดรอปเขาในทันที ฝันร้ายที่เซลเฮิร์ตพาร์คเมื่อหงส์ปีกหัก ความผิดพลาดส่วนบุคคลและความเฉียบขาดของเจ้าบ้านทำให้ลิเวอร์พูลต้องเสียสถิติไร้พ่ายแม้อลิสันเบเกอร์จะโชว์ซุปเปอร์เซฟหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ต้านไม่ไหวโดยเฉพาะจังหวะที่เสียประตูในช่วงทดเจ็บที่เริ่มจากลูกทุ่มของมิลอสเคอร์เกสกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ประตูตีเสมอสุดสวยของฟาริโกเกียซ่าไร้ความหมาย แต่คนที่ถูกจับตามากที่สุดก็คือฟลอเรนเวียตที่ถูกโยกไปเล่นเป็นปีกซ้ายแต่กลับหายไปจากเกมอย่างสิ้นเชิงเขาดูหลงทางไม่สามารถสร้างอันตรายใดๆได้เลยจนถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังกลายเป็นอีกหนึ่งฟอร์มที่น่าผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนั้นชี้เป้าเวียดกำลังถอยหลังลงคลอง ตัวนี้คาซาลิโนนกับอดีตดาวยิงเชลซีไม่รอช้าที่จะออกมาวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของดาวเตะในวัย 25 ปีอย่างเผ็ดร้อนผ่านรายการวิทยุทอล์กสปอร์ตโดยชี้ว่าสล็อตกำลังยัดเยียดเวียดเข้ามาในทีมอย่างผิดที่ผิดทาง พวกเขาพยายามฝืนให้เขาเล่นในตำแหน่งซ้ายแต่เขาดูไม่เป็นตัวเองเลยคลาสซาลิโนกล่าวพรสวรรค์ของเขามีอยู่จริงแต่สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าเขาก็ยังหาฟอร์มไม่เจอ พูดตามตรงนะเขากำลังถอยหลังลงคลองนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล เมื่อถูกถามว่าฟอร์มแบบนี้ควรได้เป็น 11 ตัวจริงหรือไม่คาซาลิโนตอบเสียงดังฟังชัด ไม่โดยฟอร์มการเล่นปัจจุบันเขาเล่นได้ไม่ดีพอที่จะเป็นตัวจริงเลย ผมไม่เห็นแววนั้นเลยเขาโดนแย่งบอลง่ายเกินไปและพยายามเล่นท่ายากแต่ก็ไม่เคยสำเร็จ อนาคตบนมานั่งสำรองสล็อตเจอโจทย์ใหญ่ก่อนบิ๊กแมตช์แม้เวียดอาจจะได้ลงเล่นในเกมยุโรปกลางสัปดาห์แต่สำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญที่ต้องบุกไปเยือนเชลซีการดรอปเขาไปนั่งพักที่มานั่งสำรองอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้ นี่คือเกมที่ลิเวอร์พูลพลาดไม่ได้อีกแล้วและการส่งผู้เล่นที่กำลังขาดความมั่นใจลงไปในสนามอาจเป็นความเสี่ยงที่สูงเกินไป คำถามสำคัญจึงตกอยู่ที่อาร์เนอร์สล็อตว่าจะกล้าตัดสินใจครั้งใหญ่ดรอปดาวรุ่งคนสำคัญเพื่อประคองสถานการณ์ของทีมหรือไม่ เดิมพันสุดเสี่ยงกาลาตาสลายสั่งโอซิมเฮนลงเล่นทั้งที่เจ็บหวังเข็นลงสนามชี้ชะตาลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก บรรยากาศก่อนเกมเดือดพล่านกาลาตาสลายยักษ์ใหญ่แห่งตุรกีเล่นเกมวัดใจครั้งใหญ่ส่งวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงตัวเก่งลงสนามทั้งที่ยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเพื่อเร่งสภาพความฟิตให้ทันเกมชี้ชะตายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จะเปิดนรกทีมเยือนณแรมพาร์คสเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในรอบเกือบ 20 ปี เดิมพันด้วยความเจ็บปวดแผนวัดใจของกุนเซอร์ จุดสนใจที่สุดไม่ได้อยู่ที่ผลการแข่งขันในลีกแต่คือการตัดสินใจของกุนซือโอคานบรุกที่ส่งวิกเตอร์โอซิเมนเดี๋ยวยิงค่าตัวแพงที่เพิ่งเจ็บข้อเท้าจากเกมทีมชาติลงไปเข้าสนามในช่วงท้ายเกมในลีกนัดล่าสุดซึ่งหลังเกมบุรักยอมรับอย่างเปิดเผยว่านี่คือการเดิมพันที่ตั้งใจ เราต้องการให้เขาโอซิเมนลงไปสัมผัสกับความเจ็บปวดบุรักกล่าวอย่างตรงไปตรงมาเพราะบางครั้งการเล่นทั้งที่เจ็บและก้าวข้ามมันไปให้ได้คือสิ่งที่สำคัญ เรากำลังเสี่ยงเพื่อแน่ใจว่าเขาจะพร้อมสำหรับเกมถัดไปกับลิเวอร์พูล แม้โอกาสที่โอซิเมนจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงยังมีน้อยแต่การกระทำนี้สะท้อนเห็นว่ากาลาตาสลายพร้อมเดิมพันทุกอย่างเพื่อคว้าผลลัพธ์ในเกมนี้ให้ได้ สถิติใหม่มาพร้อมรอยร้าวในเกมรับขณะที่ลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตเพิ่งเสียสถิติไร้พ่ายนัดแรกกาลาตาสลายกลับสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในลีกตุรกีด้วยการคว้าชัย7นัดรวดหลังเฉือนชนะอัลยาสปอร์ 1-0 จากลูกยิงไขว้สุดเหนือชั้นของมาโรอินคาดีที่ฟอร์มร้อนแรงสุดขีดตอนนี้ซัดไปแล้ว5ประตูจาก7เกม อย่างไรก็ตามชัยชนะนัดนี้เปรียบเสมือนดาบสองคมที่เผยให้เห็นจุดอ่อนมหาศาลเมื่อแนวรับของพวกเขาปล่อยให้คู่แข่งส่องประตูถล่มทลายไปถึง22ครั้งแล้วรอดพ้นจากการเสียประตูมาได้อย่างหวุดหวิดนี่คือจุดตายที่แนวรุกลิเวอร์พูลจ้องจะโจมตีอย่างแน่นอนบทสรุปถึงอาร์เนอร์สล็อตเกมกลางสัปดาห์นี้จะเป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริงลิเวอร์พูลต้องเผชิญหน้ากับคมดาบอย่างมาโรอินคาดีและอาจจะต้องรับมือกับความฟิตที่ไม่เต็มร้อยแต่พร้อมสู้ของวิกเตอร์โอซิมเฮน แต่ในขณะเดียวกันอาร์เนอร์สล็อตและทีมงานคงได้เห็นแล้วว่าประกันหลังอันเปราะบางของกาลาตาสลายที่เปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ยิงถึง12ครั้งคือช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่รอให้เกมรุกอันจัดจ้านของหงแดงเข้าไปฉีกกระชากให้สิ้นซาก ขอซ้ำคำซัดเชลซีวิกฤตหนักนะครับสโลบาโดนแดงซ้ำแผลพราเมอร์เด้งยาวส่อหลังบ้านรั่วรับมือลิเวอร์พูล สถานการณ์ในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับกำลังเข้าขั้นวิกฤตอย่างแท้จริงสิงโตน้ำเงินครามเชลซีต้องเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนถาโถมเข้าใส่ไม่หยุดหย่อน โดยเฉพาะหลังเกมพ่ายกับไบรตัน 3-1 ที่ทิ้งบาดแผลฉกรรจ์เอาไว้ก่อนเกมซุปเปอร์แมตช์ที่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนลิเวอร์พูลในวันเสาร์นี้หายนะจากใบแดงสโลบาทิ้งทีมในยามคับขันฝันร้ายของเชลซีในเกมไบรตันไม่ได้จบแค่ความพ่ายแพ้แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในนาทีที่ 53 เมื่อเทรโวสโลบาประกันหลังโคสคันที่ลงไปเป็นตัวจริงทุกนัดในลีกซีซั่นนี้ ไปเข้าสกัดใส่จอร์จิโอ รุกเตอร์จนโดน VAR ชี้เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามสถานเดียว ผลลัพธ์คือโทษแบน1นัดซึ่งนั่นหมายความว่าสโลบาจะหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในเกมสุดสำคัญกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนับเป็นข่าวร้ายที่ซ้ำเติมปัญหาแนวรับที่บอบช้ำอยู่แล้ว วิกฤตแนวรับเหลือเซนเตอร์แบ็กอาชีพแค่หยิบมือ การขาดหายไปของสโลบาทำให้กุนซือเอนโซมาเรกาต้องกุมขมับอย่างหนักเพราะคาดว่าจะเหลือเซนเตอร์แบ็กชุดใหญ่ให้ได้ใช้งานเพียงแค่ไม่กี่คนในขณะที่ลีไวโควิลและโตซินอาราบิโอโยยังเลี่ยงไม่หายส่วนเวสลีย์โฟฟาน่าก็ต้องรอเช็คความฟิตหลังจากมีอาการกระทบกระเทือนที่ศีรษะอย่างใกล้ชิดสถานการณ์บีมเชลซีอาจจะต้องส่งดาวรุ่งอย่างจาเรลฮาโตหรือโบนัวบาเดเซล ลงมายืนเป็นกำแพงหลักรับมือกับแนวรุกสุดอันตรายของหงแดง ซ้ำเติมด้วยข่าวร้ายโคพาเมอร์ก่อนหน้าใบแดงของสโลบาไม่นานมาเรสกาเพิ่งยืนยันข่าวร้ายว่าโคพาเมอร์เพลย์เมเกอร์ตัวกำลังของทีมถูกสั่งให้พักยาวจนถึงช่วงพักเบรกทีมชาติเพราะรักษาอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบเรื้อรังให้หายขาดเป็นการตัดสินใจเพื่อเลี่ยงการผ่าตัดที่อาจทำให้เขาต้องพักนานกว่าเดิม เราตัดสินใจให้เขาพัก 2-3 สัปดาห์เพื่อดูว่าร่างกายของเขาจะฟื้นตัว 100% หรือไม่มาเรสกากล่าว ภารกิจสุดหินก่อนดวลเดือดทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลต่างก็มีคิวลงเตะศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นี้โดยเชลซีจะเปิดรังรับมือกับเบนฟิก้าส่วนลิเวอร์พูลจะต้องเดินทางไกลไปเยือนกาลาตาสลายก่อนจะกลับมาทำสงครามกันที่ลอนดอนในวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมนี้ท่ามกลางสภาพทีมของเจ้าบ้านที่พิการอย่างหนักนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 29 กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ